รู้บอกเฉยๆก็รู้แล้ว
ถอดหน้ากากนะครับ วิทยุรถรีโว่นะครับ
นะครับสวัสดีครับผมช่างเล็กนะ จะมาแนะนำวิธีการถอดหน้ากากรถ TOYOTA รีโว่ นะครับ เริ่มจากการถอดกิ๊บนะฮะกิ๊บพลาสติกตรงสองตัวนี้ จะมีกิ๊บพลาสติกอยู่สองตัวนะ แบบนี้นะฮะสองตัว แล้วก็เริ่มนะ ถอดชิ้นนี้ออกก่อนครับ นี่ครับถอดแล้วก็เราจะมาถอดชิ้นนี้ นะครับ แล้วเราก็ถอดเกียร์นี้ครับ ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ เราไม่ต้องเปิดฝานะครับเกียร์นี้เราจับกระชากดึงออกมา จะเป็นกิ๊บหมดเลยครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นชิ้นนี้นะครับชิ้นที่ปรับแอร์ นี่ครับมือล้วงเข้ามามุมนี้ จะดึง ชิ้นนี้ก็จะออกมา แล้วตอนนี้เราจะมองเห็นน็อต เบอร์สิบ สี่ตัวนะครับจะใช้เป็นประแจขันก็ได้นะครับหรือตัวทีเบอร์สิบขันก็ได้ครับ น็อตจะเป็นแบบนี้ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ถอดครบสี่ตัวเสร็จนะครับมือล้วงครับ กดตรงปลั๊กนี่ฮะ จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้ ดึงออกเลยได้ครับ แล้วชุดปลั๊กจะมีอยู่แค่นี้ครับเสาอากาศ ตัวนี้เป็นชุดปลั๊กที่เกี่ยวกับ control พวงมาลัยฮะ แล้วก็ชุดลำโพงคู่หลัง แล้วก็ชุด ไฟกับลำโพงคู่หน้าจะเป็นปลั๊กนี้ เรียบร้อยครับ